Yamaha R3 รุ่นปี 2025 ยังคงเป็นหนึ่งในสปอร์ตไบค์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดสำหรับผู้ขับขี่ที่ต้องการทั้งความเร้าใจ ความปราดเปรียวและเทคโนโลยีสมัยใหม่ในราคาที่จับต้องได้ โดยในปีนี้ทาง Yamaha ได้ปรับปรุงรายละเอียดหลายอย่างให้ตัวรถมีบุคลิกที่เฉียบคมและตอบสนองได้ดีขึ้น ทั้งรูปลักษณ์ที่สปอร์ตเฉียบกว่าเดิม ไฟหน้า LED แบบใหม่ที่ให้ความดุดันมากขึ้น และแฟริ่งด้านข้างที่ปรับองศาการรับลมเพื่อช่วยเพิ่มเสถียรภาพขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูง เมื่อเปิดรายการช่องผู้ชมจะได้สัมผัสกับสไตล์การนำเสนอที่เต็มไปด้วยความสนุก เข้าถึงง่ายและอัปเดตข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับ Yamaha R3 เพื่อให้ผู้ชมทุกคนสามารถตัดสินใจได้อย่างมั่นใจว่ารถรุ่นนี้ตอบโจทย์การใช้งานและไลฟ์สไตล์ของตัวเองแค่ไหน ซึ่งตัวรถถูกออกแบบมาให้เหมาะกับทั้งผู้เริ่มต้นและผู้ที่ต้องการรถสปอร์ตขนาดกลางที่ให้ความรู้สึกขับขี่สนุกและคล่องตัวในทุกสภาพการจราจร ในภาพรวมของ Yamaha R3 ปี 2025 นั้นจุดเด่นคือเครื่องยนต์ 2 สูบเรียง 321 ซีซีที่ให้การตอบสนองรวดเร็วในรอบต้นและพุ่งแรงในรอบปลาย ทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกได้ถึงความสปอร์ตทันทีตั้งแต่บิดคันเร่งครั้งแรก ระบบส่งกำลังเกียร์ 6 สปีดได้รับการปรับจูนให้ smooth ขึ้น ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างแม่นยำและมีแรงดึงที่ต่อเนื่อง การควบคุมรถมีความมั่นคงด้วยเฟรมที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ช่วยให้ผู้ขับขี่ควบคุมรถได้มั่นใจในโค้งและการเปลี่ยนเลนอย่างรวดเร็ว ช่วงล่างด้านหน้าเป็นโช้คหัวกลับแบบ USD ที่ช่วยลดแรงสั่นและเพิ่มความมั่นคงขณะเข้าโค้ง ขณะที่โช้คหลังแบบโมโนช็อคช่วยให้การทรงตัวของรถมีความนุ่มนวลแม้ในเส้นทางที่ไม่เรียบ ระบบเบรกดิสหน้าหลังพร้อม ABS ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและลดโอกาสการล็อกล้อเมื่อเบรกแรงหรือบนพื้นถนนลื่น ในด้านอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน Yamaha R3 ถือว่าเป็นสปอร์ตไบค์ที่ประหยัดเมื่อเทียบกับสมรรถนะ โดยค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 25-27 กิโลเมตร ลิตรหรือโดยประมาณราว 60-65 mpg ทำให้เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือการเดินทางไกลโดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อย ความสะดวกสบายขณะขับขี่ก็ยังเป็นจุดเด่น เบาะนั่งถูกออกแบบให้ไม่สูงจนเกินไปและมีตำแหน่งแฮนด์ที่ให้ท่าขับขี่กึ่งสปอร์ตไม่ก้มมาก ทำให้ไม่เมื่อยง่ายทั้งในเมืองและทางไกล แม้ว่าจะเป็นรถสปอร์ตแต่ยังมีช่องเก็บของเล็กๆสำหรับเก็บของจำเป็นเช่นเอกสารหรือบัตรต่างๆ และการเชื่อมต่อผ่านจอเรือนไมล์ดิจิทัล LCD ที่แสดงข้อมูลครบเช่นรอบเครื่องยนต์ความเร็วอุณหภูมิเครื่องยนต์และอัตราสิ้นเปลืองแบบเรียลไทม์ระบบความปลอดภัยและผู้ช่วยผู้ขับขี่แม้จะไม่ซับซ้อนเหมือนบิ๊กไบค์ระดับสูง แต่มีฟีเจอร์พื้นฐานที่ครบครัน เช่น ABS และไฟสัญญาณ LED รอบคันเพื่อเพิ่มการมองเห็นในเวลากลางคืน เมื่อเข้าสู่ช่วงสรุป Yamaha R3 ปี 2025 คือรถที่รวมข้อดีของความสปอร์ต ความคุ้มค่าความทันสมัยและความประหยัดเข้าไว้ด้วยกันเหมาะกับผู้ขับขี่ที่ต้องการรถที่ใช้งานได้หลากหลาย ไว้ใจได้ดูแลรักษาง่ายและยังให้ภาพลักษณ์ที่ดุดันสไตล์เรซซิ่ง หากคุณกำลังมองหารถสปอร์ตที่ขี่สนุกไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือทางไกล และยังให้ความรู้สึกเร้าใจทุกครั้งที่บิดคันเร่ง Yamaha R3 รุ่นปี 2025 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามอย่างยิ่ง